ทปออกมาชี้แจงแล้วนะครับ กรณีไม่ให้ข้าราชการสอบ แกทแพท หลังจากที่เป็นกระแสบนโลกออนไลน์หลายคนวิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะครับ ว่าเป็นข้าราชการนั้นสามารถสอบ แกทแพท ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาเผยแพร่ข้อความนะครับว่าเธอเป็นข้าราชการไปสอบ แกทแพท เพื่อนำคะแนนเนี่ยไปสมัครหลักสูตรผลิตบุคลากรของมนเรศวรละครับ ซึ่งหลังจากที่เธอไปสอบนะครับ ผู้คุมสอบเนี่ยไม่ให้เธอสอบ แล้วก็บอกว่ามีการทุจริต ซึ่งหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะการเป็นข้าราชการนั้นสอบ แกทแพท ไม่ได้จริงหรือทั้งที่คุณสมบัติที่ได้มีการเปิดเผยออกมาก็บอกว่าสอบได้งานนี้ทปอไม่อยู่นิ่งแล้วครับ ออกมาเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด แล้วก็บอกว่าบุคคลที่เผยแพร่ข้อความทาง Facebook นั้นไม่มีรายชื่อสมัครในหลักสูตรผลิตบุคลากรของมนเรศวรนะครับ ซึ่งผิดระเบียบการสอบ ย้ำว่าการสอบ แกทแพท เนี่ยไม่จำกัดเพศ อายุ อาชีพ แต่ต้องสอบเพื่อนำคะแนนยื่นสอบเข้ามหาวิทยาลัยเท่านั้นล่ะครับ ยังไงฝากทุกคนกดใจกดตามเป็นกำลังใจให้กับ Khaozab ด้วยนะครับ